ครับ GUITAR ตัวเนี้ยพี่ได้มายังไงครับ
ได้มาจากร้านพี่แก๊ปนี่แหละครับ
ร้านพี่แก๊ป
เอ่อ Music นะ
เซ็นเตอร์
Center ใช่ คือร้านพี่แก๊ปอะฮะจะเป็นที่ที่เราซื้อ GUITAR ซะโดยส่วนใหญ่คือมี turn บ้างมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็แกก็นิสัยดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตัวเนี้ยตอนแรกที่ไปเจอครับ ชอบตรงที่ด้านเนี้ยมันเป็นสีเดียวกับข้างหน้า GUITAR โปร่งส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบมันจะเป็นสีเข้มๆใช่ไหมฮะรอบๆแล้วก็ด้านด้านหน้าก็จะสว่างกว่าแต่ตัวนี้มันเป็นสีเดียวกันทั้งตัวก็เลยชอบมาก ตอนที่ลองครั้งแรกไม่ยังไม่ได้ติดใจอะไรเงี้ยแต่ตอนหลังก็แบบกลับมาบ้านก็ก็คิดถึงมันนะฮะก็เลยแบบเออกลับไปดูอีกทีดีกว่าแล้วพอไปลองจริงๆอีกครั้งนึงรู้สึกว่าโหมันมันเป็นแบบที่เราอยากอยากได้แล้วก็มันมันมีเสียงเราเชื่อจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นมานานแล้วก็คือเรารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายรูปหรือยี่หรือ GUITAR อะไรเงี้ยเราอ่ะจะแปะยี่ห้อไว้เรารู้สึกว่าคนเรารู้สึกว่ามันเป็นเป็นโฆษณาแฝงที่ที่หลายๆคนอ่ะไม่ทันระวังตัวคือเราสมมติเป็นเรื่องเป็นเรื่องถ่ายรูปก็ได้สมมติว่านักศึกษาคนหนึ่งกำลังจะเก็บตังค์ซื้อกล้องนะครับแล้วก็เขากำลังชั่งใจระหว่างสองยี่ห้อนี้
ครับผม
A กับ B อะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่ามีช่างภาพคนหนึ่งที่เขาชอบเราก็เห็นว่าอ๋อช่างภาพคนนี้ถ่ายรูปแบบที่เขาชอบ
อือฮึ
เพราะนั้นเขาใช้กล้องยี่ห้ออะไร
อืม
พอไปดูปุ๊บเป็นยี่ห้อนั้นเขาก็เลยควักตังค์ซื้อ
ตามไปตลอด
เราว่าอย่างแรกเขาควรจะพูดเรื่องที่เขารู้สึกจริงๆก่อนนะครับหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นมันจะเป็นเรื่องตลกแค่ไหนหรือเรื่องเลวร้ายแค่ไหนก็ตามไม่ว่าจะมีความสุขแค่ไหนก็ตามลองเขียนมันจากจากสิ่งที่รู้สึกจริงๆก่อนเราว่ามันจะง่ายกว่า